สวัสดีค่ะ กราบเรียนคุณครูชาวลิตป้อมอาสา ดิฉันนางสาวศุภาวรรณ จิตรเวช นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 เลขที่26 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกที่ดิฉันได้ค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่อง บ่อเกิดศาสนา บ่อเกิดศาสนา ขณะที่ชาลส์ ดาร์วิน ได้อธิบายไว้ในหนังสือ The Origin of Species ของเขาเมื่อประมาณ 200 ปีก่อน ว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการมาจากลิง และคาร์ล มาร์กซ์ พยายามจะเสนอความคิดว่า ศาสนาเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ครอบงำผู้อยู่ใต้ปกครอง แต่คำสอนทางศาสนากลับนำเสนอการอธิบายที่ให้เกียรติมนุษย์และศาสนามากกว่านั้น ซึ่งมีการอธิบายถึงสาเหตุการกำเนิดของศาสนาที่แตกต่างกันโดย 1. ศาสนามาจากความกลัวของมนุษย์ มีการพยายามจะนำเสนอว่าศาสนาเกิดจากความกลัวของมนุษย์ คือมนุษย์ในยุคแรกมีความหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ทางธรรมชาติหรือภัยพิบัติ เช่น แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด คลื่นยักษ์ ซึ่งความหวาดกลัวเหล่านั้นกลับทำให้พวกเขาพยายามจะหาสิ่งที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ เป็นที่พึ่งเพื่อสกัดปัดเป่าสิ่งเหล่านี้ พวกเขาจึงได้สร้างพระเจ้าขึ้นมา และความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นศาสนาตามกาลเวลาค่ะ 2. ศาสนามาจากความโง่เขลาของมนุษย์ ว่าด้วยเหตุของความไม่รู้และความโง่เขลาต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ ทำให้พวกเขาคิดว่าเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์เหล่านั้นมีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้า และต่อมาศาสนาก็ถือกำเนิดขึ้นภายใต้ความเชื่อนี้ 3. ศาสนามาจากความเชื่อผิดๆหรือประเพณีที่บิดเบือนของมนุษย์ นักสังคมวิทยาบางส่วนมีความเชื่อว่าพระเจ้าและศาสนาเป็นผลมาจากประเพณีวัฒนธรรมเฉพาะของสังคมในยุคแรกเริ่ม ซึ่งมีรากฐานมาจากความเชื่อที่ผิด การปรับเปลี่ยนของมนุษย์ จึงทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ทำให้เกิดความเชื่อนี้ 4. ศาสนามาจากอิทธิพลของบุคคลสำคัญ เกิดจากการเคารพต่อวิญญาณของบรรพบุรุษ เป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาช้านาน ถ้าบุคคลนั้นมีความสำคัญต่อประชาชน ก็สามารถเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของประชาชนส่วนมากได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น ลัทธิความเชื่อของมนุษย์เกี่ยวกับการกำเนิดศาสนา และการสิ้นสุดของโลก หลักศีลธรรมตลอดจนลัทธิพิธีที่กระทำตามความเชื่อนั้นๆ หลายศาสนามีการบรรยายสัญลักษณ์และประวัติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละศาสนา ซึ่งเจตนาจะอธิบายความหมายของชีวิต และอธิบายการกำเนิดชีวิตหรือเอกภพจากความเชื่อของศาสนาเกี่ยวกับจักรวาล และธรรมชาติของมนุษย์ ศาสนามีราวๆ ประมาณ 4,200 ศาสนาทั่วโลก การกำเนิดของศาสนานั้นไม่แน่นอน ศาสนามีหลายแบบ หลายวัฒนธรรม บางศาสนาเน้นความเชื่อ บางศาสนาเน้นประสบการณ์ อัตวิสัยของศาสนิกชน บางศาสนาคือกิจกรรมของชุมชนสำคัญที่สุด บางศาสนาอ้างว่าเป็นสากลโดยเชื่อว่ากฎหมายและจักรวาลวิทยาของศาสนานั้นผูกมัดกับทุกคน บางศาสนาตั้งใจให้ปฏิบัติเฉพาะในกลุ่มหรือนิยามจำกัดแคบๆ ในหลายพื้นที่ ศาสนามีความสัมพันธ์กับสถาบันสาธารณะ เช่น ครอบครัว โรงเรียน หรือสถานที่ต่างๆ ซึ่งแต่ละศาสนามีความแตกต่างกันออกไป เราไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่าจริงๆ แล้วศาสนาเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และไม่มีข้อสรุปไหนที่มีหลักฐานอย่างแน่นอน แต่ล้วนแล้วทุกศาสนาย่อมต้องการให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนดี วันนี้ดิฉันขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ